สวัสดีครับ พบกับรายการทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะ โดยมีผมเฮียจูหมูล้มโต๊ะ เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมรายการเฮียก็ฝากให้สมาชิกทุกท่าน ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้กับเฮียไว้เป็นกำลังใจให้กับเฮียด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูกันในศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรก เป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับวูฟแฮมตันนะครับ เรามาดูกันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มจากเลสเตอร์เจ้าบ้าน ชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ ชนะบียาร์เรอัล สามประตูต่อสอง เสมอ คิว พี อาร์ สามประตูต่อสาม แพ้วีคอม ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เสมอเบอร์ตัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนวูฟทีมเยือนนะครับ แพ้เซลตาบีโก้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ชนะโคเวนทรี สองประตูต่อหนึ่ง เสมอสโต๊ก หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ชนะอันชาบับ สองประตูต่อหนึ่ง แพ้ลาสพามัส สองประตูต่อสาม ส่วนการพบกันของทั้งสองทีมในฤดูกาลที่แล้วนะครับ เลสเตอร์ชนะวูฟ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เลสเตอร์เสมอวูฟ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ เลสเตอร์ของกุนซือเบนเดอร์ โรเจอร์ เสริมแกร่งรับฤดูกาลนี้โดยดึงแพทสัน ดาก้าหัวหอกจากซันบวก ด้วยค่าตัว ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ บูบาการี ซูมาเล่ กลางรับแชมป์ลีกเอิงจากลีนนะครับ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ และไบอันเบอร์ทานเซ็นฟรีมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับ แล้วในแมตช์นี้ก็ยังคงใช้เจมี่วาร์ดี้ยืนหอกตัวเป้าล่าสกอร์เหมือนเดิมนะครับ จะลงเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เรามาดูกันในสภาพความพร้อมของทีมเยือนวูฟนะครับ วูฟนั้นก็เสริมทัพชุดใหญ่นะครับ ในการจัดแผงหลังมาชุดใหญ่ โดยรายการนี้ได้เซ็นสัญญากับไอนูลี่ แบ็กซ้ายจากอองเช่ เยอชอนมอสเกล่า ปาการหลังดาวรุ่งจากแอตมาดริด แต่ก็ยังเสียประตูมือหนึ่งที่ย้ายไปร่วมทัพให้กับโรม่านะครับ สภาพทีมล่าสุดก่อนก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อจอห์นนี่กาสโต วิลลี่โบลี่ ดาเนียลโปเดน โอเว่น โอตาซาวี และเปโดเนโต ซึ่งกอดคอกันเจ็บเดี้ยงยกแพ็กนะครับ เรามาดูกันเลทเปิดราคามาที่เลสเตอร์ต่อครึ่งควบลูกได้น้ำ เก้าหก นะครับ ทีเด็ดเฮียจูหมูล้มโต๊ะในวันนี้ก็ขอฟันธงไปที่ เลสเตอร์ ซิตี้นะครับ เฮียให้แทงในราคาครึ่งควบลูกได้น้ำเก้าหกนะครับ สุดท้ายก่อนจบรายการ ใครอยากทักเฮียมาก็ แอดไลน์มาได้ที่จูแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ หรือใครจะร่วมทายผลไปกับเฮียก็แอดไปที่ แอด copa789 ก่อนจะจากกันในวันนี้ เฮียก็ฝากไว้ว่าอย่าลืมใส่เลสเตอร์กันนะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆรวยๆ ด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ